Dig it. We go back to the beat with the sound of the street. We go back to the beat with the sound of the street. We go back to the beat with the sound of the street. We go back to the beat with the sound of the street. In your face.
สวัสดีครับแก๊ง MENT Special ก่อนเธอใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับจิ
แก๊ง MENT Special จิกแสกหน้าน้ำตากามเทพ
แสกหน้าน้ำตากลับมา
โหเสียใจอ่ะ
เป็นครั้งแรกที่แบบทำผิดอ่ะ
เออ
มีเทคไหม
มัวแต่ ไม่ต้อง take สิ
อ้าว
ต่อเลยต่อเลยไม่ take
ฉันนึกว่าแบบแต่เขาพูดกันเองบอกเทคไหม
ไม่ take
โอเคโอเคนี่เป็นครั้งแรกที่ผิดพลาดนะขอโทษนะ
มัวแต่คิดเรื่องคลิปใหม่อยู่ใช่ไหม
ใจลอยอยู่
เอาคลิปใหม่ไปซ่อนเราก็นึกว่าเราทำหายอ่ะต่อวันนี้น้ำตากามเทพตอนที่
อ่ะ 8นะฮะก็คือเราอัดกันวันจันทร์ถูกไหมอัดราย่การกันนะเนาะแต่ว่า
ใช
ออนแอร์ไปแล้วเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก็ได้ข่าวว่าfeedback
ครับ
เขาบอกว่าตอนนี้ที่ฟังมานะกระแสบอกว่าสนุกทุกเบรก
อ่ะคาดหวังเลยเนี่ย
เนี่ย <laughs> เหมือนกันอีนี้
เขียนเองว่าตอนนี้
ไม่แต่ไม่ได้เขียนแต่มันไม่ได้เขียนแต่มันไม่ได้เขียนไม่ได้เขียนไม่ได้เขียนอ่ะมาดูกันนะมาที่
จำไม่ได้เนาะ มาเลยเพราะเดี๋ยวเขามีย้อนให้อยู่แล้วแหละ
มา recap ก่อน
เจ็บนะคะคุณชา
อ๋องานแต่งงานโอเค
แล้วก็
แล้วก็เข้าใจผิด
ดีดีนางมานี่ไงนางเอากระเพาะปลามาราดไงแล้วก็เข้าใจผิดอ่ะ
ยินดีด้วยนะคะ กับการแต่งงาน
ตัวชาวีเข้าใจผิดเข้าใจอารยาผิด
ใช่ว่ามีแบบทั้งชู้ที่นางขึ้นห้องกันอ่ะ
ไปรุ่นของคุณหญิงย่า
ว่ามีชู้เป็นทั้งแบบ
วันนี้ลิขิตลูกชายฉันพา
ชาวสวน
ครับ
ผู้หญิงมาให้ฉันรู้จัก
คือไพริไพโรจน์อ่ะ
แล้วไพนิไพโรจน์ก็มาเจอไดอารี่
ชื่อ
ใช
ฉันไม่น่า
ที่บอกว่า
่
ให้ลิขิตแต่งงานกับนาตยา
ทำไมต้องมาตอนคนอยู่บ้านด้วยอะนะ
หญิงย่าไดอารี่อ่ะ
ฉันต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อจะ
หญิงย่า The Secret ใช่ไหม
หญิงใช่หญิงย่าป่ะ
กำจัดนาตยา
ใช่คำว่าอะไรนะ ใช่สิ
เจอหลักฐานในห้อง
หญิงย่า Secret
คุณหญิง Secret ป่ะ
คุณหญิง Secret คุณหญิง
เพราะว่าถ้าหญิงย่า Secret คือตอนเขียนต้องรู้แล้วว่าตัวเองจะเป็นย่าคน
เจอหญิงย่า
อ่ะตอน 8
แล้วก็ที่ก้องรู้สึกว่าที่ไปข่มกันอะว่านั่นว่าพระเอกชาวีไม่ควรได้นะเพราะดูเป็นประเด็นอะ
เออใช่ใช่ นี่เช้าวันรุ่งขึ้น
เที่ยงตรง
ใช่
เอามื้อเที่ยงเลยนะ
12 ชั่วโมงในห้องนอน <laughs> แมว
ขา
แกเตรียมพลุไว้ให้ฉัน3 ลูกนะ
ตุ๊กติ๊กมีนะตุ๊กติ๊กมี
ฉันจะจุดพลุ
ใช่ฉันเล่น
รับขวัญหลานในท้อง
โอ้โห
โอ้ยคุณย่าคะเมื่อคืนพี่ชาวีเมาอย่างกับหมาชลลี่ว่าส่งตัวเสร็จอะก็คงสลบคาผ้าเช็ด
บางทีฉันก็สงสัยนะสมหญิง
ทรีนเนาะ
ว่าเธอไปแอบได้เสียกับคนสวนหรือเปล่าเพราะว่า DNA ของผู้ดีไม่ได้แสดงออกในร่างของแม่ชลลี่
โอ้โห นี่คนสวนดีๆเขาก็มีนะจ๊ะ
มันเหมือนในละครไง
บางทีเรื่องสถุนและต่ำทรามก็อาจจะเป็นเรื่องท้าทายสำหรับเด็กวัยนี้ก็ได้นะคะ
อ๋อนี่คือเก่งเนาะ
ทานข้าวกันได้แล้ว
ชอบ
จมูก ดูจมูกใหญ่
หมอแม่ เป็นอะไรเหรอถึงได้เหม่อลอย
หมอมองหาไพลินเหรอ
เปล่าครับ ผมแค่
สงสัยพี่หมอแมะเนี่ยคงจะแค่ตื่นเต้นที่ต้นสาเกที่สวนหลังบ้านที่มันออกลูกค่ะคุณย่าเพราะพี่หมอแมะเนี่ย
นางรู้เหรอ
ก็นางเคยพูดไงจำได้ไหม
เขาชอบทานสาเกเชื่อมากค่ะคุณย่า
อ๋อนางรู้ใช่ชอลลี่รู้
ชอลลี่ในสวนหลังบ้านเราไม่มีต้นสะเก
แต่คุณย่าไม่รู้
เราก็อย่างไปเกเรพี่หมอเขานัก
ก็ยังไม่รู้
อ๋อก็โอเคเป็นไป
สิ อย่า
ไม่รู้
ได้
ถือสาชลลี่นะเขาก็เป็นอย่างนี้แหละ เกเรมาตั้งแต่เด็กๆเก
เออก็แค่จะเน้นคำไม่เฉย
เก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 เรคนนู้นคนนี้ไปเรื่อย
ปั้นอ่ะปั้นหน่อย
เอ้าทานข้าวกัน
หมอนี้ไอ้หมอนี้ผิดเรื่องหมอเล่นกับฉันหมอแม็กก็เคลิบเอานี่อะไรต้องไข่นะ
อ่ะมาดู
หัวแตกด้วย
เออ
ไม่ใช่สิวระเบิดเนาะ
แผลเหมือนอยู่นะ
อารยา
อุ้ย
อารยา
อย่ามาแตะต้องตัวฉันนะ
ร้องไห้นะ
ผม
อย่ายุ่งกับฉัน
ยังไงล่ะโดนจริงเหรอ
คนมันก็ไม่ต่างอะไรจากสัตว์ ถ้าหลังจากนี้ฉันจะเรียกคุณว่า ก็ไม่แปลก
ก็น่าจะรู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้ฝัดไอ้ฝัดไอ้ฝัด
ไอ้เตี้ยอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ
ฝัดข้าวโพดฝัก
ฉันขอโทษ
ไม่อยาก ฉันถามจริงๆเถอะ
อันนี้ดีอันนี้ดี
เมื่อคืนคุณทำแบบนั้นทำไมอ่ะ
อันนี้แบบขนตาหลุดด้วยปะ
คุณ
เหมือนจะตั้งใจ
ขืนใจฉันทำไมอ่ะ
อาจจะลงทำจริงเหรอ
ก็เพราะเธอไม่ซื่อ เธอแอบไปคบชู้คุกคีฮีฮะไก่หมอแมะแล้วไก่ไพโรจน์คนสวน
ช่วยเล่าเถอะว่าไม่จริงฉันว่ามันไม่จริง
มันก็เป็นหน้าที่ของฉันไงที่ต้องลงทันเธอ
คบชู้กับหมอแมะแล้วก็ไพโรจน์เนี่ยนะ แต่เดี๋ยวก่อนถึงถ้าเกิดว่าฉันทำแบบนั้นขึ้นมาจริงๆเนี่ย คุณจะเดือดร้อนอะไรไม่ทราบฮะ
ดนตรีไม่แปลกใช่ไหม
น้องหน่อยไปหน่อยใช่ไหม
คุณเกลียดฉันใช่ไหม ได้
อันนี้น่าจะเป็นไอไวโอลินเมโลนั้นนะเข้ามาเลยอะที่ใช้
ถ้าคุณจะคิดว่า เรื่องเมื่อคืน
ให้มันดรา
ประจำอะ
ฉันทำทานชีวิตต่อจากนี้ไปอะชีวิตใครชีวิตมัน
ม่า แต่รู้สึกเหมือนดูไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่
ไม่เคยได้ยินดนตรีนี้ในเรื่องนี้เลยได้ไหม อ๋อนี่คือ variation ของเพลงนิวจิ๋ว
อืม
เพลงนิวจิ๋วเพลงนิวจิ๋ว
แต่ไม่ค่อยเราว่าไม่ค่อยเข้าอ่ะ
แต่ไม่เข้าอ่ะ
ฉันเกลียดคุณ ชาวี
มันขึ้นมาหน่องน้อยไปหน่อย
อยากมีผัวจนตัวสั่นนักใช่ไหม
อ๋อนี่อ่ะเกิดอะไรขึ้น
อ๋อนี่กลับมาอีกรอบ
เธอได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ฉันจะยัดเยียดความเป็นผัวให้เธอเอง
เออ ทำอะไรอีก
แต่เมื่อกี้มันไปทางม้าหน่อยเนาะ
เออแล้วกลับมาโคมไฟ
มันไปทาง
ชอบแบบซาดิส
มัน
หลอกมั้งหลอกคนดูเฉย
นักใช่ไหม ได้
ๆนี่ <laughs> ต้องคว้าอีกแหละถ้ามาเวเนี้ย่
ใช
เลือกเลยจากกรอบรูปหรือนาฬิกาปลุก
เป็นเบอร์ที่เซตไว้ ไม่แต่เมื่อกี้พี่จะรู้สึกว่ามันคือม้าไงก็
อ่า
โคมไฟ 80,000 กรอบรูปอีก 70,000ฉันจะเอาคืนจากตัวเธอให้สมราคาของ
เริ่มเออแล้ว อองไปละ
จำราคาได้ด้วยเนาะ
เอ้าแค่นั้นเหรอ
ต้องรอเซเฮ้ย
นี่จบเบรกหนึ่งแล้วเหรอ
ต้องเร็วมากเลยอะ
เดี๋ยวเบรกหนึ่งทำไมสั้นงี้
<laughs> ไม่รู้ แต่เดี๋ยวนะเหมือน
อย่าเพิ่งบอกนะอย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่ง spoil นะ
เข้าใจแต่เหมือนตอนหยิบอะมันหลายเหมือนตอนลงบทกันอาจจะหลายอันกว่านี้
อืม
แต่วันนี้จะเป็นสิ่งที่คิดกันไว้ว่าแบบเพราะว่ามันชอบแพนไปถูกไหม
อ่า
มันจะเหมือนว่าเราจะชอบเก็บกันได้กัน
แพนไปใครคิดตามว่าเขาก็มีรายการ
ไปที่ภาพอะไรเงี้ยก็เหมือนว่าหยิบมาคว้าฟ้าหยิบมาคว้าฟ้าหยิบมาคว้าฟ้าแต่ตอนนั้นเรารู้สึกว่ามันควรเป็นม้าไงไม่รู้ว่ะ
อ่า อืม
เหมือนทางกล้องที่มันไปอ่ะมันดูโคมไฟมันเลยไปแล้ว
อ่า
นิดนึงนะ
ครับ
โอเคมีติดอะไรไหม
ไม่ติดว่าสั้นไป
ติดตามเปิดรายการทุเรศของตัวเองด้วยนะไม่เกี่ยวอะไรกันตากรรมเทพ
แล้วแบบพร้อมกันนะสวัสดีครับ
สติหลุด
เอาช่างมาเถอะมันผ่านไปแล้ว
โอเคเดี๋ยวมาเราดูต่อนะก็ยังคงติดค้างว่าตกลงอะไรอาจจะโดนเพราะถ้าจะโดนแบบข่มขืนมันก็แบบ
มีอะไรกันหรือเปล่า ถ้าผมก็ต้อง beyond คือต้องเหนือไปกว่าละครไทยปกตินะ
การที่แบบว่าอยู่ดีจะมาพระเอกมาข่มขืนนางเอกใช่ไหมล่ะ
พอเรื่องนี้เราเสียดสี parody เนี่ย
ใช่โอเคเดี๋ยวมาต่อกันเบรกหน้าน้ำตากามเทพนะจ๊ะ
ครับ
EP 8 เบรก 2 ครับ